เอาวันนี้ไหมล่ะข้าวผัดของป้าส้วมอ่ะไม่เอาว่ากินสลัดผักไหมล่ะไม่เอาว่าเฮ้ยมีไอ้นู่นจะเอาไอ้นี่มีเป๊ปซี่จะเอาสไปซ์มีไวๆจะกินมาม่าจะกินอะไรกันเนี่ยรู้จักช่องเจ้านนท์ไหมครับ J A O เว้นวรรค N O N ไม่รู้จักครับ โอ้ยถ้ายังไม่รู้จักเนี่ยไปกดปุ่มติดตามข้างล่างนะครับผมตรงนี้ตรงนี้กดยังครับตรงนี้นะตรงนี้เลยตรงนี้เออเอ้าสวัสดีครับผมนนท์นะครับตอนนี้ผมกำลังนั่งเล่นเกมอยู่เลยยิงมันสิเออนั่นแหละที่รักที่รักตอนนี้รู้สึกหิวจังเลยอ่ะเที่ยงแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีอ่ะช่วยคิดหน่อยสินะที่รักเอ้าได้สิเอาวันนี้ไหมล่ะข้าวผัดของป้าส้วมอ่ะเจ้าประจำเราเลยนะอร่อยจริงไม่เอาว่ะเรากินบ่อยแล้วเนี่ยเราลงไปข้างล่างอ่ะเดินแป๊บเดียวก็ถึงป้าส้วมเขาแล้วเนี่ยลองคิดอีกสิว่าจะกินอะไรดีงั้นเอาแม็กไหมเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายอ่ะเดี๋ยวสั่งมากินกันดีกว่าง่ายๆกันเอาไหมโหยมันก็อร่อยนะแต่เราอยากกินอะไรที่มันแบบไม่อ้วนอ่ะกินง่ายๆอ่ะได้หรือเปล่าล่ะที่รักอ่างั้นเปลี่ยนเป็นนี่ก็ได้เอา เค เอฟ ซี ก็ได้เราอยากกินวิงแซบอ่ะอร่อยจริงๆเราโคตรชอบเลยวิงแซบอ่ะเอาปะก็เราบอกว่าไม่อยากกินอะไรที่มันอ้วนๆไงนี่เธอไม่ได้ฟังเราเลยเหรอเนี่ยฮะขึ้นแล้วนะอ่าเอองั้นเอาเป็นเอาเป็นกินสลัดผักไหมล่ะเดี๋ยวเราสั่งแก๊สมาให้เอาไหมฮ่าคือเธอก็รู้นี่ว่าเราเนี่ยไม่ชอบกินผักเราจะไปกินสลัดได้ยังไงอ่ะเราไม่กินอีเฮ้ยมีไอ้นู่นจะเอาไอ้นี่มีเป๊ปซี่จะเอาสไปซ์มีไวๆจะกินมาม่าจะกินอะไรกันเนี่ยโอ้อะไรก็ได้ง่ายๆเองไม่เห็นต้องโมโหกันเลยโหเอ้ยงั้นอันนี้ก็ได้ง่ายๆเลยงั้นเดี๋ยวเราทำไข่เจียวก็ได้งั้นเดี๋ยวเราทำไข่เจียวแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อขนมมากินนะเดี๋ยวเราสั่งขนมมากินจากโทรศัพท์แล้วกันโอเคไหมเอาเอาสิเอาสิง่ายๆเลยโอเคได้ได้ได้เอาแบบที่เธอบอกก็ได้ง่ายๆเลยก็ อันนี้เป็นการจำลองนะครับจำลองเล่นๆเฉยๆทุกคนใครเนี่ยเคยเป็นแบบเนี้ยลองคอมเมนต์มาดูแต่ผมว่าจริงๆแล้วอะไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงอะมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้กับใครก็ได้แล้วแต่แต่ซึ่งอันเนี้ยผมลองจำลองเล่นๆดูนะสำหรับวันเนี้ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเจ้านนท์ด้วยนะครับผม J A O เว้นวรรค N O N สำหรับวันเนี้ยบายแล้วครับบ๊ายบาย